เนาะพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องช่องเช็คเสียงเช็ค sound นะครับ
สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดนำนะคะเด้อ
จ้ะ
สวัสดีชาวโคราชทุกคนนะคะ
เอา
FC สาวหน่อยส่งเสียงดังๆแน่จ้า
คือวันนครศรีธรรมราช
อุ๋งอิงอยากพูดภาษาโคราชเป็นไหม
โอ้ จ้าพ่อ
ว่าตามพ่อมอด
ตาม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่
สวัสดี
สวัสดี
แม่ต้องบอกใคร
พ่อแม่
พ่อแม่
พี่น้อง
พี่น้อง
ชาวโคราช
ชาวโคราช
เออ คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่ว่าอันใดเลยเนี่ยคือ
สุดจัด
จุกระจุกระ
เอาลองมาเราจุกพี่น้องศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์บุรีรัมย์
เออ
เอาทักทายกันเลย
จึงกาไม่เอาบองกะโอนค่ะ
โอ
บ่แมนบ่ถือ
้ อย่าง
บ่ถือ
ก็ถือ
เอาจะได้ไม่จะถือป่ะ
เอาว่าไหม
เอาไหม
ว่าไหม
จึงกะไม่เอาบองกะโอน
ไม่ถูก
เอา
ว่า
อ๋อ พ่อ จึงกาไม่เอาพร้อมก็โอนจ้า
นี่มันจะเป็นคำที่ถูกต้องของภาษา
ใช่ไหม
มันต้องพูดคำให้ชัดถ้อยชัดคำ
แม่น้อย
เอาฉัน
เออนะพูดอะไรเยอะ
ไหน
แม่น้อยไปใส่
นั่นไม่หน่อยลี่แล้วได้ยินเสียงคนเดิน
ไปทำบุญมั้ง
ผู้บ่าวคนแรกค่ะอาจารย์
พี่น้องที่อยู่ใน ไลฟ์สดตอนนี้ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วจองตั๋วได้เลยครับเข้ากลุ่มปิดได้ครับไล่วันก็มีเด้ผมเมาเสี่ยวหน่อยมือเสี่ยวลายมือก็
บอก
เอาพี่น้องฟังขอมากนะครับเหลือเวลาอีกแค่15
มี ครับ
นาทีผลงานการแสดงเริ่มขึ้นทันทีนะครับขอบคุณทีมงานเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณทางคณะกรรมการทางวัดด้วย
ครับผม ครับ
นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ถูกต้องครับ
หาผลงานการแสดงมา ยามพี่ยามน้องทางสูงเนินซึ่งสถานที่มองนี้ล่ะ
ครับ
ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบ่ไกลจากนี้บ่ไกลบ่ไกลจากนี้
แม่นบ่
นครอะไรนะ
นครศรีธรรมราช
นครราชสีมาหรือเปล่า
เนี่ย
เราบ่ทันเราบ่ทัน
โอ้เดี๋ยว
เราบ่ทัน
เขาเรียกว่าแข่งปันกัน
โอ้ท่าน
ไม่อุ๋งอิงมาที่นี่ครั้งแรกก็บอกว่านครศรีธรรมราชซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้
อ๋อ
โอเคครับอาจารย์
ไปเลยจ้า พ่อมอจ๋าไม่หลาเด้อจ้า
คุณก็ซื้อมอดนี่ก็ซื้อมอดองค์อิงเอิญย่ำใดเตือน
สุขสันต์วันเกิดพ่อมอสนะคะมือมิกสาวน้อยค่
โอ
โอ้
ะ
้ Happy birthday to you.
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
อีหลาอุ๋งอิงอวยพร
เออพร
ขอบพระคุณพ่อมอสเด้อจ้าที่ปั๊มมาฮีหลามวนมวน
เออ
อยู่เป็นคู่บุญก็พ่อโจไปโดนๆเด้อจ้าอยู่น้ำกันนี่ล่ะจ้าเด้
พ่อมอสมีอะไรจะขอจากอุ๋งอิงอ่ะขอมา
ขอบคุณครับ ขอเงินนะครับ
ใจเดียวกันเลยใจเดียวกันเลยพี่มอสใจเดียวกันเลย
โอ้
โอ้โห
เอา
สุดยอดเลย
ไปเลยไปเลยอุ๋งอิงบอกเลยว่าให้พี่มอสเท่าไหร่
ลำลำเลยด้วยเด้อจ้าตอนนี้บ่มีให้ดอกจ้าแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวก็มีจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
80%แล้ว
อ้าว สุขสันต์วันเกิดด้วยอาจารย์เด้อ
สุขสันต์วันเกิดครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆ
Happy
ขอบคุณครับ
รวย
birthday
ขอบคุณครับพ่อครับ
ๆครับผม
ไปเลยจ้า
10 บาทนี่นะไอ้อุ้งอิงว่าไปพ่อบอสเนี่ยวันนั้น
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันหักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละนอบัดนี้ พอมอ20 บาทเด้อจ้าติดต่อได้เด้อพอเด้อ
เลขไทยตัวไหนล่ะเลขไทยตัวไหนล่ะ
เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอม บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขมันก็ออกโตกลับอายมีคนใหม่แต่บ่เงินกันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ หงายท้องปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำใจถึงอายเอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี ว่าจูที่ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิเป็นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปิดผักกำยางนี้ โอ้ ยยิ้มน้องสา ขอบพระคุณ1 วัน 1 ล้านวิวนะคะ ตอนนี้ค่ะหาเมื่อแล้วพี่น้อง1 วัน 2 ล้านวิวค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันหักโอดอายก็ได้หักที่น้องโกรธจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปิดผ้ากัน โอ้ยยิ้มน้องสา ผู้บ่าวคนแรกก็โอกหักเลยโอ้ยคือเสียใจแท้นอ
ฝากพี่ฝากน้องครับวันที่ 8 เมษายนที่จะถึงนี้ครับปล่อยผลงานเพลงหัวใจคิดนอกของบอสโจนะครับ อุ๋งอิ๋งแสดงเป็นนางเอกนะพี่น้องครับที่น่าฮักขนาดใดล้อไปเบิ้งครับวันที่ 8 เมษายนครับ แล้วก็วันที่ 11 ครับ
อ่ะหนึ่งวันหนึ่งเพลงอยากฟังเพลงเก่าเก่า
cover
ค่ะ
ของพี่แมนมณีวัฒน์นะครับ
เก่าเก่าเบิ่ง
อืม
สวยขยี้ใจนะครับวันที่
เอาไว้บ่จ๊ะ
11 นี่ปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
ฮะ เอาฮุกสอง
รูปสอง
ได้ค่ะ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์หักโอดอายก็ได้หักที่น้องโกรธจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปิดผ้ากันยัง โอ้ยยิ้มน้องสา ขอบคุณค่ะแม่ ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ
เอารูปผู้ใดมาคืออยากออกแต่บัดนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ปัดโทษ
ได้ค่ะแม่
ได้มาแต่ใส่รูปนี้ไหม
ขึ้นแทนแฟนเก่าค่ะ
ฟาด เอารูปนี้เพิ่
จาก
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้อง
นครบรอบ1 ปีตัวนี้
จาก